ท่องเที่ยววิถีไทยเก๋ไก๋ไม่เหมือนใครสัปดาห์นี้นะคะ แพรพาคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวกันที่ชุมชนเก่า ชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ค่ะ ซึ่งที่นี่เป็น1ใน 12 เมืองต้องห้ามพลาด plus ของจังหวัดจันทบุรีค่ะ
ชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์เป็นชุมชนเก่าแก่ของชาวไทย จีน และยวน ที่อพยพมายังประเทศไทยเมื่อ 300 กว่าปีก่อน ซึ่งแม้ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนไปนะคะ แต่ว่าคนในชุมชนยังคงอนุรักษ์คุณค่าวิถีชีวิตดั้งเดิมเอาไว้ เห็นได้จากบ้านเรือนเก่าแก่เรียงรายตลอดสองข้างทาง ทั้งบ้านไม้แบบไทย ตึกฝรั่งแบบปีนังของมาเลเซีย หรือตึกแบบยุโรป เรียกได้ว่าเป็นชุมชนที่มีประวัติวัฒนธรรมหลากหลายเลยก็ว่าได้ ซึ่งมีประวัติที่น่าสนใจอย่างบ้านเลขที่ 69 บ้านของรองอำมาตย์ตรีขุนอนุสรณ์สมบัติ บ้านเก่าแก่ที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี 2476 ปัจจุบันได้กลายเป็นบ้านเรียนรู้ชุมชน มีการรวบรวมประวัติความเป็นมาและภาพในอดีตของย่านเมืองเก่าจันทบุรีเอาไว้ให้ชมกันค่ะ หรืออย่างบ้านโภคบาล บ้านไม้ตะเคียนหลังนี้ แต่เดิมเคยเป็นร้านขายผ้า แต่ที่น่าสนใจ คือบ้านหลังนี้ได้เก็บเอกสารเก่าแก่สมัยฝรั่งเศสยึดเมืองจันทร์ไว้ โดยร้านขายผ้าจะต้องอยู่ในอานัตของฝรั่งเศส จึงมีเอกสารรับรองว่าเจ้าของร้านเป็นคนในบังคับของฝรั่งเศส หรือจะเป็นร้านขายยาจังกวงอันร้านนี้ ที่ยังคงใช้ของดั้งเดิม อย่างตู้ยาจีน เครื่องชั่งยา และการบรรจุยาจีนกระดาษแบบนี้ล่ะค่ะ ตลอดเส้นทาง 1 กิโลเมตรของชุมชนแห่งนี้ยังมีอีกหลากหลายสถานที่ที่น่าสนใจ โดยเฉพาะที่ย่านตลาดล่าง มีอาหารและขนมอร่อยๆอีกเพียบเลยล่ะค่ะ อย่างร้านเจอีทก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลรสเด็ด ที่ใส่กั้งทั้งตัวเป็นเมนูชูโรง หรืออย่างขนมไข่สูตรโบราณร้านนี้ค่ะ ขอบอกว่ากรอบนอกนุ่มในจริงๆ แต่อีกหนึ่งสถานที่ต้องห้ามพลาด หากคุณผู้ชมมาที่ชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ต้องที่นี่เลยค่ะ อาสนวิหารพระนางมาริอาปฏิสนธินิรมนโบสถ์คาทอลิกที่สร้างด้วยสถาปัตยกรรมแบบโกธิก ประดับตกแต่งทั้งภายในและภายนอกด้วยกระจกสี ที่เรียกว่าสเตนกลาสเก่าแก่และงดงามที่สุดในประเทศไทยค่ะ เอาละค่ะ มาเที่ยวจังหวัดจันทบุรีทั้งทีก็ต้องมีของฝากติดไม้ติดมือกลับไปบ้าง แพรแนะนำให้มาที่นี่เลยค่ะ วิสาหกิจชุมชนกลุ่มเสื่อบ้านท่าแฉลบ ซึ่งเป็นแหล่งจำหน่ายสินค้าที่ทำจากเสื่อกก โดยเฉพาะเสื่อจันทบูรณ์ งานหัตถกรรมพื้นบ้านของคนที่นี่ ซึ่งเสน่ห์ของผลิตภัณฑ์เสื่อจันทบูรณ์อยู่ที่ความทนทานและความสวยงาม จากการออกแบบ นอกจากเสื่อเป็นผืนแล้วนะคะ ยังมีของใช้และของตกแต่งหลายชนิด อย่างกระเป๋าที่รองจาน รองเท้าแตะ ปัจจุบันเป็นที่นิยมของผู้ใช้ทั้งในและต่างประเทศ จนยกระดับเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนและท้องถิ่นหรือโอท็อประดับ 5 ดาวด้วยค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ ส่วนสัปดาห์หน้าแพรจะพาไปท่องเที่ยววิถีไทยเก๋ไก๋ไม่เหมือนใครที่ไหน ติดตามได้ในสนามเป้าเล่าข่าวค่ะ